สวัสดีครับ พบกับช่องยุ้ย ยูทูป นะครับ วันนี้มาสวนมะนาวครับ วันนี้เราอยู่สุขุมวิท 101 นะครับ ปุณณวิถี 17 นะครับ วันนี้ยุ้ยมาเติมน้ำนะครับ พอดีน้ำที่เรา ต่อตรงมา สายมันแตกนะครับ เราก็เลยถอดออก เราต้องมาคอยเติมน้ำตลอด ก็ระบบน้ำหยดนะครับผม ตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็เปิดให้มันหยดสักหน่อยนะครับ โอเค หยดแล้วนะครับ ต้องคอยเช็คนะครับ ของผม ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่า แต่ของผมนี่ต้องคอยเช็คตลอดว่า น้ำมันจะหยดไหมอะไรเงี้ยครับผม ต้องคอยปรับหัวตลอดนะครับ ตรงหัวเราก็ใช้เป็นหัวออกซิเจนนะครับ เป็นวาล์วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวาล์ว ก็คอยปรับคอยให้มันเบาอะไรพวกนี้ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นขี้วัวนะครับ ยุ้ยใส่ไว้นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยังไม่ได้กลบนะครับ ฝั่งนี้มะนาวยังไม่ค่อยดกสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตก ดอกก็เลยยังไม่ค่อยมีนะครับ นี่มีดอกนะครับ แต่ยังมีไม่เยอะนะครับ ดอกเพราะฝนยังตกไม่เต็มที่นะครับ เนี่ยครับ ก็ต้องคอยดูนะครับ ว่าน้ำจะหยดหรือไม่หยดนะครับ ฝั่งนี้ลูกจะเล็กหน่อยนะครับ ลูกไม่ใหญ่ พอดียุ้ยไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็เนี่ยครับ ถ้าจะใส่ก็เป็นขี้วัวนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็เริ่มขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ถ้ามันหยดช้าเราก็จะคอยปรับให้มันหยดเยอะนิดนึง นี่นะครับ ให้มันหยดขนาดนี้นะครับ เราก็จะเปิดไว้สักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถังที่เราเก็บน้ำ หลายท่านคงงงนะทำไมมันมีแต่ พวกรากนี้ขึ้นมานะครับ ยุ้ยตั้งใจนะครับ เพราะว่าจะได้บังแดด ให้มันขึ้นให้มันตายให้เต็มนะครับ จะได้ช่วยยุ้ยบังแดด ถังเราจะได้ไม่ผุเร็วนะครับ ไม่ผุไม่กรอบเร็ว ส่วนตรงนี้ยังรกอยู่นะครับ ก็เป็นอ้อยแดงนะครับ คลิปเก่าๆยุ้ยเคยทำอยู่นะครับ อ้อยแดง นี่นะครับ ผลผลิตฝั่งนี้พอได้นะครับ ลูกก็โอเคอยู่ ก็มีได้เรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ ตรงนี้มันไหลเยอะเกินไปยุ้ยก็จะปรับนะครับ นี่นะครับ ให้มันไหลสักประมาณนี้นะครับ ถังหนึ่งก็จะอยู่ได้นะครับสัก2 วันนะครับ ยุ้ยใช้เป็นถังลูกเต๋าก็ประมาณ 1,000 ลิตรนะครับ นี่นะครับ ตรงไหนที่มันออกช้าหน่อยเราก็คอยปรับมันนะครับ เพื่อมันจะได้ชุ่มฉ่ำนะครับ เพราะว่ามันหลายถังมันจริงๆแล้วมันไม่พอนะครับ ถังเดียว ถ้ามีอีกสักถังหนึ่งน่าจะดีนะครับ เป็นไงบ้างครับ <laughs> มะนาวสวนยุ้ยใจกลางกรุงเทพนะครับ ก็พอได้นะครับ ครับ คลิปนี้ยุ้ยก็พามาดูนะครับ ว่าการให้น้ำของสวนยุ้ยเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เราใช้แต่ขี้วัวนะครับ ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะครับ สารเคมีใดๆ ยุ้ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผลผลิตก็ได้ตามที่ต้องการนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ คลิปนี้ยุ้ยขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าคลิปหน้ายุ้ยจะทำอะไรนะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ